สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่อง Incredible Tarot by นกนะคะ วันนี้ก็กลับเข้ามากันอีกแล้วสำหรับในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภในเดือน เมษายน 2563 นั่นเองนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิด แล้วก็มีการป้องกันไปไหนมาไหนก็อย่าออกไป ช่วงเคอร์ฟิวนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกันทั่วหน้าทุกคน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกดวงทุกๆดวงที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับนกนะคะ เพราะว่าตอนนี้นกนำเงินส่วนหนึ่งจากการดูดวงไปทำหน้ากากพระถวายตามวัดนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับลูกดวงทุกๆท่านนะคะ ให้ปลอดภัยแล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเสียงเบาต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่า ถ้านกตะโกนน่ะ นกจะเป็นคนที่เสียงดุมาก แล้วนกจะคิดคำพูดไม่ออก เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็สำหรับคืนนี้มาดูกันว่าคนโสด คนมีคู่ และคนมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน ความรักของคุณในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ เริ่มจากคนโสดเลยแล้วกันนะ คนโสดคือ คนที่ไม่มีคนคุย ดังนั้นสถานะก็ไม่มีแต่มาดูว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคู่ หรือว่าในชีวิตความโสดของคุณหรือเปล่า แล้วใครอยากจะรู้ว่าดวงของคุณลัคนาของคุณอยู่ลัคนาราศีพฤษภหรือเปล่านะคะ ดูจากใต้ description ด้านล่างนกลงไว้ให้หมดแล้วนะคะ โอเคนะ มาดูกันจ้าชาวพฤษภในเดือนเมษายนขออนุญาตเปิดไพ่แทนนะคะ ความรักของคุณคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Queen of Wands นะคะ Knight of Pentacles Page of Swords สำหรับคนโสดนะ นกมองว่าถ้ามันมีคนเข้ามาเนี่ย ถามคุณก็ไม่ได้เอาอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้เอาขอโทษ คือเอาจริงๆอะคุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้ว มีลางสังหรณ์แม่นอยู่แล้ว มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามา แต่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์หน่อย มันอาจจะไม่ใช่สเปคคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะเลือกอยู่แบบสวยๆ ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า คนที่เข้ามาอย่างที่บอกคือเป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนเจ้าอารมณ์ คุณมองแล้วเขาน่าจะเด็กกว่าคุณ แล้วก็อาจจะ control เขาไม่ใช่ เขาเองเขาอาจจะแบบ control อารมณ์ยาก คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่โสดต่อไปนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ทีนี้ถ้าคุณ มีคนคุยแล้วสถานะไม่ชัดเจนล่ะ ถ้ามีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมีนาคมขอโทษในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ชาวพฤษภนะคะ หรือชาวธาตุดินนั่นเอง นกยังไม่อยากดูเป็นธาตุ นกขออนุญาตดูเป็นราศีลัคนาก่อนเนาะ โอ๊ย ขอโทษที่สับนานนะ เพราะว่านกพยายามช่วงสับนั่นคือการทำสมาธินะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน นกมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนเยอะนิดนึง คุณแจ็คพอตอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้หลายใจ หรือคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนลับๆที่ไม่กล้าเปิดเผยของเขาอยู่ หรือว่าเขาเอง อาจจะไม่กล้าเปิดเผยคุณให้กับใคร เพราะว่าคนของคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่า มองดูแล้วเนี่ยความลับของคุณที่มันไม่ชัดเจน มันก็จะยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งนกไม่รู้เป็นคุณหรือเขา เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนคบหลายคน ดังนั้นสถานะมันก็จะยัง แบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้นะคะ อาจจะเป็น บ้านลับของเขา หรือว่าคุณอาจจะตกอยู่ในช่วง เป็นกิ๊กกิ๊กกักกักของเขาก็ได้ เพราะว่าดูแล้วคุณก็ต้องใช้ความอดทนมากทีเดียวกับการที่จะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้นะ ในเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเป็นกำลังใจให้กันละกันอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมา มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วมันมีอะไรที่จะทำให้คุณหาทางออกได้หรือเปล่า ให้ไพ่ช่วยบอกคุณนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่ ขอโทษค่ะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คนมีคู่ความสัมพันธ์เรื่องความรักของคุณเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนนี้คะ ชาวพฤษภคนมีคู่ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ คนมีคู่ ขอ judgment ค่ะ ขอโทษค่ะ คนมีคู่นกมองว่าคุณอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่หรือเปล่าคะ มีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะ ไปก็ไปครอบครัวหรืออาจจะมีคนที่เขาเข้ามาหาคุณ เข้ามาเจรจาหรือว่ามีใครจากที่ทำงาน แต่น่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่หรือต้องมีการเดินทางมากกว่า ชาวต่างชาติโดดเด่นค่ะ คนมีคู่เกิดอะไรขึ้น ชาวต่างชาติโดดเด่นมากๆเลย ถ้าคนมีคู่น้องมองว่า ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ น้องมองว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาติดต่อ หรือว่าอาจจะชักชวนคุณน่ะไปทำงานที่อื่น หรือว่าไปเจอใครที่เขาเป็นคนต่างชาตินะคะ เข้ามาแล้วมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย เหมือนหลุดพ้นจากภาวะหรือสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ แต่เอาจริงๆ นกไม่ฟันธงว่าคุณจะเจอคนที่สามนะ แต่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามา หนึ่งนะคะ น้องมองอย่างนี้ว่าหนึ่ง คุณอาจจะมีการโยกย้าย นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ก็ได้ แต่จะไปต่างประเทศเลยไหม จริงๆ ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย คุณมีสิทธิ์ได้ไปเมืองนอก หรือว่าไปอยู่ หรือว่าได้ดีลงานกับคนต่างชาติได้คุย หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ มีการติดต่อกับคนต่างชาตินะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะ แต่ถ้ามองในสถานการณ์ที่ไม่ปกติคือ2คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองตอนนี้คุณให้ความสัมพันธ์สำคัญกับครอบครัวค่อนข้างที่เยอะสำหรับคนมีคู่เนาะ มันจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณและคุณเองก็พยายามประคับประคองหรืออาจจะพยายามสับรางอยู่นั่นเองนะ มันจะมีการเขาเรียกอะไรนะ ได้ข่าวสาร หรือว่าได้ข่าวทางไกลนะคะ หรือว่าคนที่คุยอยู่กับคุณตอนนี้ ถ้าคุณไปมีคนที่ พูดคุยนอกเหนือจากคนในครอบครัวแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังติดต่อหรือว่ามีคนที่เป็นคนต่างชาติเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะจ๊ะ แต่อย่างที่บอกมันยังทำอะไรไม่ได้ไงมันยังไปไหนไม่ได้ไงเพราะมันติดสถานการณ์โควิดอ่ะ มันก็เลยต้อง slow down แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกว่าคุณน่าจะมีใครนั่นแหละแต่ว่ามันรอให้โควิดผ่านไปก่อนยังไงถ้าตอนนี้คุณเป็นอย่างที่นกบอกนะคะช่วงสับราง แล้วให้ระวังการโดนจับได้เด้อถ้าทำอะไรลับหลังนะแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำลับหลังก็ดีไปขอให้ไม่ใช่แล้วกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าคุณเป็นชาวส่องแล้วแบบไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยทำไมไพ่บอกอย่างนี้อยากจะรู้ว่ามันเป็นจริงไหม ขออภัยนะ นกแนะนำให้คุณ มาดูส่วนตัวนะคะ ขอไพ่ Witches Tarot ไว้ ขอไพ่ Witches Tarot นะคะขยายไพ่ให้หน่อยจ้า ขยายไพ่ให้หน่อยสำหรับคนมีคู่ชาวพฤษภนะคะ Four of Cups Queen of Pentacles คุณพฤษภคุณจะได้ข่าวจากทางไกลนะคะค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าได้ข่าวจากทางไกลเนาะก็เอาเป็นว่า ถ้าคุณมีคู่หรือว่าคุณ คือน้องมอถ้าคุณมีคู่เนี่ยคุณจะได้ข่าวจากทางไกลอาจจะเป็นดีลในเรื่องของการงานก็ดีหรือว่าถ้าคุณกำลังสับรางอยู่คนที่คุณกำลังคุยอยู่น่าจะเป็นคนต่างชาติค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่สถานการณ์ตอนนี้ถามว่าคุณทำอะไรไม่ได้เพราะ ด้วยโควิดแล้วก็มันเป็นทั้ง4เหรียญแล้วก็มันเป็นทั้งแฮงแมนนะก็ประมาณนี้ไป ทีนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกการกด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์ได้นะคะก็มาพูดคุยกัน ขอให้ทุกคน อยู่รอดปลอดภัยแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอบคุณมากๆคุณพระคุ้มครองทุกๆคนสวัสดีค่ะ